รายงานผลการปฏิบัติงาน ประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ พุทธศักราช 2568 นายภัทรพล ปาละโรจนกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนสันทรายงามวิทยา ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน ปฏิบัติตามหน้าที่ภาระงาน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา การบริหารงานบุคคล การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานทั่วไป และการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตอนที่ 1 การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ จัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษา จัดทำหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พ.ศ. 2568 จัดทำหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2568 และโรงเรียนเข้าร่วมเครือข่ายการใช้หลักสูตร จัดทำหลักสูตรท้องถิ่นวัฒนธรรมอีสาน ที่ 12 ครอง 14 และบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น พัฒนาระบบการนิเทศชั้นเรียนโดยใช้ระบบการนิเทศแบบ 3 Smart SW จัดทำปฏิทินตารางการนิเทศ ออกนิเทศติดตามประเมินผล การเยี่ยมชั้นเรียน การส่งเสริมให้ครูและบุคลากร จัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC และจัดทำงานวิจัยชั้นเรียนอย่างน้อย 1 เรื่องต่อภาคเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ตามช่วงวัย ครูและบุคลากรทุกคนจัดการเรียนการสอนเชิงรุกแบบ Active Learning ส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ลูกเสือ เนตรนารี แบบบูรณาการหลักสูตรลูกเสือทักษะชีวิตทุกช่วงระดับชั้น นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ S2M มาใช้บริหารจัดการศึกษา การวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทาง โดยให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 2. ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management SBM และใช้สันทรายงามวิทยาโมเดลในการบริหารสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากร ปฏิบัติตามระเบียบจรรยาบรรณวิชาชีพครู การกำหนดมาตรฐานภาระหน้าที่งานครู ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรก้าวหน้าในวิชาชีพ การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และจัดทำแผนการใช้งบประมาณ โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การบริหารกิจการนักเรียน และการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมการเดินทางไกล การเข้าค่ายพักแรม กิจกรรมค่ายศาสตร์พระราชา ค่ายเยาวชนอาสาต้นกล้าความดี ค่ายคุณธรรม โครงการสานฝันปั้นอาชีพ กิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทย กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมการสร้างวินัยจราจร และกิจกรรมพระสอนธรรมะ จัดระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีข้อมูลสารสนเทศสมบูรณ์ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน การจัดกิจกรรมสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียน การติดตามน้องมาเรียน และจัดหาทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับนักเรียน กิจกรรมออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน คิดเป็นร้อยละ 100 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ริเริ่มพัฒนาจัดทำสันทรายงามวิทยาโมเดล มาใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนสันทรายงามวิทยา และใช้แนวคิดการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management SBM ส่งผลให้นักเรียนดี เก่ง มีความสุข มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามค่านิยม 12 ประการ ปฏิบัติตามศาสนกิจ มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้านวิชาการ ผ่านการประเมินตามตัวชี้วัดทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นักเรียนมีทักษะชีวิต มีความสุข มีจิตสาธารณะ อยู่อย่างพอเพียง เรียนรู้อย่างมีความสุข ครูและบุคลากรเป็นคนดี คนเก่ง เป็นแบบอย่างที่ดี พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีความก้าวหน้าในวิชาชีพครู และมีความสุขในการทำงาน โรงเรียนสันทรายงามวิทยา จัดการศึกษาได้มาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ น้อมนำศาสตร์พระราชา ในเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติร่วมกันในกิจกรรมการเรียนการสอน สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอีสาน ฮีตฮอยอีสานสันทรายงามบ้านเฮา กิจกรรมสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตตามฮีตฮอยประเพณีอีสาน ฮีต 12 คอง 14 โดยได้กำหนดเป็น One School One Soft Power ของโรงเรียน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการสร้างและพัฒนาเครือข่าย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การพัฒนาวิชาชีพครู นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับการฝึกหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น จากเครือข่ายวิทยาลัยเทคนิคเทิง ภาคเรียนละ 2 หลักสูตร การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา การให้บริการงานจิตอาสา และเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น นักเรียน ครู และบุคลากร ได้บริการด้านสุขภาพ การรักษาพยาบาล การฉีดวัคซีน และการป้องกันโรคไข้เลือดออก ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลตำบลสันทรายงาม และสำนักหลักประกันสุขภาพตำบลสันทรายงาม โครงการขยับกายสบายชีวา ด้วยการเต้นแอโรบิก 5. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้ารับการพัฒนาตนเองในการเข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา ศึกษาดูงาน ร่วมกับหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานเครือข่ายที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ และได้นำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา 6. ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามแผนงานและโครงการที่สนับสนุนนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 จุดเน้นการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 1. ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคล การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ลดภาระการประเมินของสถานศึกษา สร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริต การสื่อสาร และประชาสัมพันธ์ 2. ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง การเรียนรู้ทุกที่ ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอประเด็นท้าทาย บันทึกข้อตกลงพัฒนางาน PA ประเด็นท้าทายเรื่อง การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน 5 ด้าน ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 โรงเรียนสันทรายงามวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 พัฒนาที่คาดหวัง ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ครูทุกคนจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนทุกคนได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งผลให้เกิดสมรรถนะ 5 ด้าน